ก็แปรสภาพมาอยู่ในหม้อละ
อยู่ในประมาณโลครึ่งครับ
โลครึ่งใช่ไหม
สองตัวครับ
วันนี้ตะวันสยามชัยจะเป็นคนโชว์ฝีมือเองใช่ไหม
ครับ
นักแต่งเพลงด้วยนะฮะแต่มีความสามารถนะฮะทางด้านอาหารพื้นบ้านเขาเรียกอาหารป่านะครับอาหารป่า
กะเพรา
นี่อยู่ในการเตรียมนะฮะอยู่ในช่วงของการเตรียมวัตถุดิบที่จะปรุงนะครับเป็นพริกแกงเนาะ
พริกแกงพริกแกง
พริกแกงอ่ะเริ่มกันเลยนะฮะ
เริ่มเลยนะครับอันดับแรก
ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะเรียบร้อยกระทะร้อนแล้วนะครับก็เอาน้ำมันลงหน่อยนึง
ครับเอา พอประมาณ
พอประมาณพอคั่วให้มัน นี่ก็เคยทำให้ชาวต่างชาติกินมาแล้วครับไม่ต้องกลัว
ขอดูหน้า กุ๊กหน่อยดิ นี่เหรออ๋อโอเคโอเค อันนี้คืออาหารบ้านสวนนะฮะอาหารบ้านสวน สวนวงทองนะครับอ่ะ
เครื่องลงแล้วครับ
หลังจากที่ กระทะร้อนๆพอสมควรนะฮะก็เอาเครื่องพริก ที่เตรียมไว้นะฮะลงไป คั่วรวมกัน
คั่วรวมกันกับ เนื้อหนูที่เตรียมไว้
อันนี้หนูพันธุ์ไหนฮะ
<coughs> เขาเรียกหนูพุกครับ
หนูพุก
เป็นหนูพุกเป็น
หนูป่า
พันธุ์ที่หายากแล้วก็ราคาแพงมากนะฮะในท้องตลาด
เอาเหรอ
แต่บังเอิญวันนี้เราได้ โชเฟอร์ ที่เพิ่นมาไถ ปรับพื้นที่สวนของ คุณชูเกียรติวงทอง
โชเฟอร์คนนี้นี่จะชอบทำบาปทำบาปขึ้นนะครับ
ครับทำบาปขึ้น
ทำบุญไม่ขึ้น
<laughs> เอารถไถชนนะรถไถชนหนู นี่เราขั้นตอนการคั่วนะขลุกขลิกนะฮะใส่น้ำพอประมาณขลุกขลิกนะครับ
ไม่ใส่เยอะจนเกินไป
ครับ
อ่ะ
ประมาณนี้นะ
นี่น้ำก็กำลังเดือดนะครับ กำลังเดือดนะฮะแต่ยังไม่เต็มที่นะครับ
ยังไม่เต็มที่รออีก
ให้เดือดจนแน่ใจว่าสุกแล้วนะครับ
แน่ใจว่าสุกแล้วก็ผักลง
ใบโกศล
ครับอาชีพฝรั่งฮะ
กะเพรา ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดที่เด็ดมาเรียบร้อยล้างเรียบร้อยสะอาดนะฮะเอาผักที่เตรียมไว้ คือช่วงนี้สามารถเร่งไฟได้นะครับ เพราะต้องการให้สุกเต็มที่ให้เดือดเต็มที่ อ่ะ
แล้วเราก็จะเอาผักลงนะครับ
ตอนนี้ก็จะเอาผัก ลงนะฮะ โอ้โหแต่ละผัก ทั้งกระเพรา
ผักชีฝรั่ง
แดง
กะเพราแดงชีฝรั่งใบโกศล
กะเพราแดงกับผักยี่หร่านี่ก็รสจัดจ้านอยู่แล้วนะ
ครับ
วันนี้มาบวกกันเลยในกระทะ ในเมนูนี้เลย นะฮะแล้วก็โกศลผักชีฝรั่งผัดกับผักกะเพรา
แล้วก็จะข้าน
ใบกะเพรา
ใบกะเพราแล้วก็จะข้าน
จากข้านนี่เป็นตัว
เป็นตัว
ชูรสเลยฮะ
เอาน่ะ
นะแล้วก็เหลือแต่เนื้อมันอยู่ในกระทะ
ป้าชื่อของป้านั่นน่ะ
บาง
ยายอัน
โอเค
ท่านก็ไม่กล้ากินนะครับถ้าเห็นขั้นตอนในการเผา
แก้วอ่ะ 10 บาทอ่ะแก
นะครับ
พอเดือด
เครื่องหม้อ
พอเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงผักยุบนี่ก็เสิร์ฟได้เลยครับนี่
โอ้โหน่ากินหอมเลย โอ้โหเมนูป่าอาหารป่าเลยนะ ครับไม่ค่อยจะหากินได้ง่ายเนาะ หนูมันอยู่ในป่ามันเร็วขนาดไหนยังสู้คนไม่ได้เลยเนี่ย ต้องเซียนจริงๆนะครับ
รถไถครับโดยรถไถ
เหรอ
ครับ
อ่ะเซิร์ฟ
ขึ้นโต๊ะได้เลยครับ
ขึ้นโต๊ะได้เลยครับจะได้อร่อย โอ้โห
มีก็เลี้ยงกับปลาลุม
เป็นไงบ้างรสชาติ
ครับไม่แพ้ เมื่อ
ภัตตาคาร
ภัตตาคาร เมื่อก่อนทำให้แขกที่ภัตตาคารกินนะครับ
โอ้แขกร้องว่าไง แขกบอกว่าอายาเอาหมูให้กูกินอันนี้คือพ่อพลนะครับโชเฟอร์รถไถที่ไปทำลายสับปะรดเมื่อกี้ นะฮะได้หนูพกมา2 ตัวนะฮะ อันนี้คือศิลปินมีคนตั้งฉายาว่าศิลปินนักร้องหน้าเครียดชูกิจวงทอง ที่มาของคำว่าสวนวงทองนะครับ นะฮะเป็นเกษตรแม่กกรุ่นที่
10
รุ่น 10นะฮะ อันนี้คุณพี่ชูเกียรติ พี่เกียรติ ศรีพรหมนะฮะอันนี้เชี่ยวชาญทางด้านเดินป่าทางด้านเกษตร นะมีความเชี่ยวชาญมากตอนนี้ลงมือกินละ ได้กินข้าวกับเมนูพิเศษ ผัดกล้วยแฮมหนูพุกนะครับ เมนูพิเศษวันนี้ แก้โควิดไม่ต้องกลัว